คุณผู้ชมคะการถอดคำจากภาษาอังกฤษมาสู่ภาษาไทยโดยราชบัณฑิตที่ผ่านมาก็มีหลายๆคำนะคะที่สร้างความฮือฮาและก็เกิดคำถามว่าเอ๊ะทำให้เข้าใจภาษาได้ชัดเจนมากขึ้นหรือไม่นอกจากคำอื่นๆคำว่า เมตาเวิร์ส ก็เป็นคำล่าสุดด้วยนะคะวันนี้คิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะ คำว่า เมตาเวิร์ส ทางราชบัณฑิตบอกว่าแปลว่าจักรวาลนฤมิตนะคะอาจารย์ฟังแล้วเข้าใจกันไหมคะ
ผมคิดว่าเนื่องจากเรียนคอมพิวเตอร์มานะครับก็พอเข้าใจว่า เมตาเวิร์ส คืออะไรแปลว่าจักรวาลนฤมิตถามว่าสำหรับท่านที่ไม่เข้าใจช่วยได้หรือเปล่าอันนี้ก็ตอบตามตรงก็คือไม่ค่อยแน่ใจนะครับคำว่านฤมิตไม่ถึงกับยากมากนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่คำง่ายซะทีเดียว
นอกจากคำว่า เมตาเวิร์ส ที่แปลว่าจักรวาลนฤมิตก่อนหน้านี้ก็มีคำอื่นๆที่คนก็อาจจะต้องมาถอดความหมายกันหลายยกเหมือนกันนะคะ
แล้วเพื่อความเป็นธรรมนะครับบางครั้งท่านก็ถูกล้อเลียนในทางที่ผิดๆด้วยนะครับเพราะว่าท่านไม่เคยบัญญัติคำหลายคำเช่นคำว่าซอฟต์แวร์นะครับท่านไม่เคยแปลว่าละมุนพันฮาร์ดแวร์ท่านไม่เคยแปลว่ากระด้างพันนะครับจอยสติ๊กท่านไม่เคยแปลว่าแท่งหรรษาแต่การล้อเลียนแบบนี้ก็แปลว่าคนคงมีทัศนคติว่าวิธีการแปลของราชบัณฑิตนะครับอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับผมเองไม่ใช่นักภาษาศาสตร์นะครับแต่ว่าคิดว่าเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับวิธีการบัญญัติศัพท์นะครับหัวใจสำคัญน่าจะทำให้คนเข้าใจมากที่สุดครับคุณณฐาครับผมคิดว่าน่าจะมีสัก3วิธีมั้งครับในการบัญญัติศัพท์ใหม่ๆนะครับวิธีแบบไทยนะครับที่ราชบัณฑิตมักจะใช้นะครับคือแปลอังกฤษนะครับแล้วหาคำบาลีสันสกฤตเข้ามานั่นก็คือแปลเป็นแขกนะครับถ้าได้คำบาลีสันสกฤตที่คนไทยคุ้นเคยอยู่แล้วก็ไม่ค่อยยากคนไทยก็ไปได้นะครับแต่หลายกรณีนะครับไปได้คำบาลีสันสกฤตซึ่งเป็นคำยากนะครับเช่น Big Data แปลว่าข้อมูลมหัศนะครับแต่ท่านจริงๆท่านก็มีคำแปลคำอื่นด้วยคำว่าข้อมูลขนาดใหญ่ซึ่งถ้าแปลแบบนี้เข้าใจง่ายนะครับแบบที่2นะครับผมชอบมากเลยคือแปลแบบคนลาวนะครับซึ่งเข้าใจง่ายดีเหลือเกินนะครับ แปลตามตัวเลยนะครับ Big Data แปลว่าข้อมูลใหญ่ Smart ท่านใช้คำว่าสลาดและเข้าใจเลยคำว่าอัจฉริยะไม่ใช่ของราชบัณฑิตนะครับราชบัณฑิตใช้ smart ซึ่งกรณีนี้ผมว่าแปลดีแต่คนทั่วไปไปใช้อัจฉริยะซึ่งความหมายมันสูงกว่าคำว่าฉลาดโดยทั่วไปเยอะแล้วมันก็ไม่ค่อยตรงกับคำว่า smart นะครับวิธีแปลอีกวิธีหนึ่งนะครับคือการทับศัพท์ไปเลยซึ่งพบเยอะนะครับในญี่ปุ่นนะครับคำว่า Big Data ญี่ปุ่นก็เป็น Big Data อย่างนี้นะครับแล้วก็ สมาร์ทโตก็คือ smart อย่างนี้เป็นต้นครับก็เป็นวิธีแปลที่ทำให้คนสามารถเชื่อมโยงกับคำภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้นครับ
แต่ก็มีหลายๆคำที่ยิ่งแปลแล้วยิ่งเข้าใจยากมากขึ้นนะคะอาจารย์
จะมี 2-3 สาขานะครับที่ยิ่งแปลอาจจะยิ่งยากนะครับสาขาหนึ่งก็คือสาขาเทคโนโลยีอย่าง เมตาเวิร์ส เนี่ยครับมันมีศัพท์ใหม่ๆออกมาเยอะตามพัฒนาการเทคโนโลยีกับศัพท์ประเภทศัพท์ปรัชญานะครับซึ่งโดยลำพังมันเป็นของยากอยู่แล้วเพราะมันเป็นศัพท์เกี่ยวกับความรู้สึกนึกคิดของคนใช่ไหมครับผมคิดว่าส่วนนี้ราชบัณฑิตนะครับบางส่วนทำได้ดีบางส่วนผมยังคิดว่ายิ่งแปลยิ่งยากเช่นคำว่า intuition นะครับท่านแปลหลายคำนะครับสหัสญาณนะครับศัพท์แบบนี้ผมไปถามคนเรียนจบปริญญาโทปริญญาเอกส่วนใหญ่ก็ไม่เข้าใจว่าแปลว่าอะไรแต่เข้าใจว่า intuition แปลว่าอะไร แต่เพื่อแฟร์กับราชบัณฑิตนะครับจริงๆท่านก็มีการแปลที่เข้าใจง่ายด้วยคำว่าการรู้เองอีกคำหนึ่งนะครับยากมากเลยนะครับ hermeneutics นะครับผมพอเข้าใจศัพท์ในภาษาอังกฤษแต่พอมาเจอคำแปลเป็นอรรถปริวัติเนี่ยผมก็ยิ่งงงไปอีกยากกว่าภาษาอังกฤษที่ผมเข้าใจอีกนะครับฟังดูแล้วมันคล้ายๆสวดมนต์นะครับซึ่งเวลาเราไปฟังสวดอภิธรรมนะครับฟังแล้วไม่เข้าใจว่าพระพูดว่าอะไรเพราะเป็นภาษาแขกและภาษาแขกไม่ใช่ภาษาไทยนะครับผมจึงชอบมากนะครับในการสวดซึ่งมีการแปลเป็นภาษาไทยด้วยเพราะว่าการสื่อสารก็คือการทำให้คนเข้าใจไม่ใช่การทำให้เกิดความรู้สึกว่าศัพท์หรือว่าคำสวดนั้นเป็นของศักดิ์สิทธิ์ซึ่งไม่ต้องเข้าใจก็ได้
มีตัวอย่างอะไรที่พอจะเห็นว่าแปลแล้วเข้าใจง่ายๆบ้างไหมคะอาจารย์
คำว่าตึกระฟ้านะครับภาษาไทยนะครับมาจากภาษาอังกฤษ skyscraper นะครับก็แปลได้ใกล้มากและคนไทยฟังเข้าใจและคำคำนี้นะครับอีก50กว่าภาษาทั้งภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาต่างๆก็แปลตรงๆนะครับแต่คำแบบนี้แปลง่ายเพราะว่ามันเป็นวัตถุที่คนมองเห็นใช่ไหมครับแต่มันจะมีคำอีกตระกูลหนึ่งก็คือศัพท์เกี่ยวกับปรัชญาหรือว่าปรากฏการณ์สังคมนี่แหละครับคำพวกนี้มักจะแปลยากแล้วกรณีของประเทศไทยนะครับผมคิดว่าอาจจะ แปลอาจจะไม่ตรงกับในของประเทศไทยเท่าไหร่หรือเปล่านะครับอย่างเช่นคำที่ใช้เยอะคือ globalization นะครับซึ่งศัพท์บัญญัติของไทยคือโลกาภิวัตน์นะครับซึ่งแปลว่าแพร่กระจายไปทั่วโลกนะครับแล้วในเว็บไซต์ราชบัณฑิตเองนะครับท่านขยายความได้ว่าก็คือเอาชนะโลกนะครับไทยไปเกี่ยวข้องกับ globalization น่าจะคล้ายกับศัพท์ที่อาจารย์ชัยอนันต์สมุทวณิชเคยแปลไว้คือโลกานุวัตรก็คือประพฤติตามโลกในฐานะประเทศเล็กนะครับเราคงไม่สามารถเผยแพร่อะไรมากมายไปทั่วโลกได้แต่เราสามารถประพฤติตามโลกได้
แต่ดูเหมือนในทางปฏิบัติหลายๆเรื่องก็ยังมีความพยายามว่าจะต้องคงความเป็นไทยเอาไว้นะคะอาจารย์อย่างเช่นการใช้เลขไทยนะคะ
ทางราชการไทยก็ไม่ใช่ว่าอยู่นิ่งนะครับก็ปรับตัวมาโดยตลอดนะครับเช่นระบบชั่งตวงวัดนะครับทุกวันนี้เราก็เป็นระบบสากลคือวัดเป็นเมตรหนักเป็นกิโลกรัมแน่นอนว่ายังมีระบบชั่งตวงวัดที่เป็นแบบดั้งเดิมอยู่นะครับเช่นวัดที่ดินนะครับยังเป็นไร่อยู่นะครับซึ่งก็ไม่แปลกอะไรเพราะที่ดินมันเป็นของในประเทศแต่การไม่เชื่อมโยงกับสากลนะครับทำให้เวลาเราไปศึกษาต่างประเทศเราเจอคำว่าเอเคอร์เราเจอคำว่าเฮกเตอร์นะครับ เราเทียบได้ยากว่ามันใหญ่กี่ไร่เราต้องคอยคูณเลขตลอดพศเช่นเดียวกันซึ่งมีข่าวว่านักท่องเที่ยวอยากเข้ามาประเทศไทย เจอเลขพศเขางงเลยแล้วเขาถามกันทั่วกลุ่มว่ามันแปลว่าอะไร เลขไทยอีกตัวหนึ่งครับดูเหมือนว่าฝ่ายที่อยากให้มีความเป็นไทยอยากให้ใช้เลขไทยแต่ว่าตามจริงเลยนะครับแม้กระทั่งราชกิจจานุเบกษานะครับลงประกาศลงราชกิจจานุเบกษาเล่มไหนเล่มไหนซึ่งเขียนเป็นเลขไทยหมดแต่พอเขียนคำว่าโควิด -19 ท่านเขียนเป็นเลขอาราบิกนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าท่านก็ยึดปฏิบัตินิยมให้เข้าใจได้ง่ายอยู่ศัพท์ที่จะสร้างความปวดหัวนะครับสำคัญเลยก็คือศัพท์เทคโนโลยีครับเพราะจะมีเทคโนโลยีออกมาใหม่ๆอยู่ตลอดนะครับแล้วเทคโนโลยีมันเชื่อมกับความเป็นตะวันตกซะเยอะเพราะฉะนั้นคำแบบนี้นะครับถ้าแปลง่ายๆได้เป็นภาษาไทยได้ก็ดีเช่นคำว่า AI ปัญญาประดิษฐ์นะครับปัญญาเป็นคำแขกก็จริงแต่อยู่ในเมืองไทยมานานจนคนไทยเข้าใจแปลปัญญาประดิษฐ์คนไทยเข้าใจนะครับแต่ถ้าจะแปลเมตาเวิร์สเป็นจักรวาลนฤมิตผมคิดว่าแบบนี้ทับศัพท์อาจจะดีกว่าการสื่อสารทั้งหมดนะครับมีมาเพื่อให้คนเข้าใจผมคิดว่าในฐานะประเทศเล็กนะครับถ้าเราอยากสื่อสารกับคนในโลกให้เข้าใจเพราะประเทศไทยเชื่อมโยงกับโลกเยอะอยู่ เมื่อถึงยุคโลกาภิวัตน์นะครับซึ่งตะวันตกแพร่หลายมาทั่วโลกผมคิดว่าไทยควรโลกานุวัตรก็คือปฏิบัติตามโลกให้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วเลือกใช้ บริบทของไทยนะครับให้เหมาะสมอย่าไปคิดว่าจะต้องเป็นไทยไปทุกโอกาสครับแต่เพื่อความแฟร์นะครับจริงๆราชบัณฑิตยสภานะครับก็แปลไว้คำว่า เมตาเวิร์ส แบบทับศัพท์ด้วยก็มีและผมเชียร์ให้ทำแบบนี้เยอะขึ้นเยอะขึ้นครับ
ก็น่าจะได้เห็นการใช้ศัพท์ใหม่ๆในรูปแบบการทับศัพท์เพื่อให้เข้าใจกันมากขึ้นในอีกทางหนึ่งด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ